สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้องร้องข่าวค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองสาวนะคะดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
ค่ะ ค่ะ และดิฉันอริยนันท์สัตย์ธรรมสกุลค่ะ
อ่าวันนี้สองสาวมาทำหน้าที่หลากหลายเรื่องราวในตีฆ้องร้องข่าวค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนากรุงเทพมหานครแห่งนี้ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือ ห้า ช่องทางของเรานะจำกันให้แม่นๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของทีมงานเราค่ะ ขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หก สาม แปด แปด ค่ะ
หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะอีเมลมาก็ได้นะคะ ในโลกที่ยุคข่าวสารรวดเร็วแบบนี้นะคะ อีเมลมาได้เลยนะคะ ที่ตีฆ้อง at metrotvbangkok dot com นั่นเองค่ะ
นะคะ นอกจากนี้เบอร์สายด่วนต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้น ท่านมีนโยบายว่าจะต้องมีการทำให้มีความสามารถมากที่สุดนะคะ ที่จะต้องรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือ
ค่ะ
หนึ่งห้าห้าห้า ค่ะ
นอกจาก หนึ่งห้าห้าห้า แล้วนะคะ ใครที่ต้องการความช่วยเหลือจากพี่ฮีโร่ของเรานะคะ
อ่า
เกิดเหตุอุบัติภัยต่างๆนะคะ
ค่ะ
โทรได้เลยที่สายด่วน หนึ่งเก้าเก้า นั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าพี่ฮีโร่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลยด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งตู้ปนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ห้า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  นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คลาสสิกมากๆ เขียนกันเข้ามาได้หรือใครบอกว่าเอ๊ะอยากจะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของทางกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ส่งกันเข้ามาได้เช่นกันค่ะอ่ะเรื่องราววันนี้น้องตอยมีอะไรมาฝากกัน
ค่ะ อืม โอ้โห มีหลากหลายเรื่องราวเลยค่ะ พี่มะปราง เดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมดีๆกันก่อนดีกว่า ช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
หลายคนกระแสการลดลดลดโลกร้อน
อืม อ่าไม่ใช่อากาศร้อนนะ
เรียกว่ากำลังได้รับความนิยมไม่ใช่อากาศร้อน ต้องช่วยกันลดโลกร้อนค่ะ
<laughs> คือร้อนอยู่แล้วนะอากาศน่ะอ่ะ
ใช่ อากาศร้อน เพราะฉะนั้นต้องการช่วยกันลดโลกร้อนนะคะ ไปดูทางกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
ได้ร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วนเลยนะคะ จัดกิจกรรมปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อลดโลกร้อนค่ะ และรณรงค์การใช้พลังงาน พร้อมกับจัดกิจกรรมรณรงค์ลดโลกร้อนด้วยค่ะโดยรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ นายบรรจงสุขดี รองปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในการประชุมนะคะ การจัดกิจกรรมปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อลดโลกร้อน หรือว่า sixty plus Earth Hour สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งกรุงเทพมหานคร และมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อพัฒนาการอย่างยั่งยืนประเทศไทย และองค์กร ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ประเทศไทย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อลดโลกร้อน โดยจะเป็นการรณรงค์พี่มะปรางให้ประชาชนนั้นนะคะ
ค่ะ
ร่วมกันปิดไฟที่ไม่จำเป็นเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงค่ะก็จะทำพร้อมๆกับเมืองใหญ่ทั่วโลกนะคะ
อืม
ตามเวลาท้องถิ่นในแต่ละเมือง
ค่ะ
เพื่อร่วมรณรงค์ลดการใช้พลังงาน และในปีนี้นะคะ ก็ได้มีทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐ แล้วก็เอกชน สำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครนะคะให้ความสนใจในการเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เคยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะเขาบอกว่ากับตัวเลขเนี่ยค่ะ
ใช่ ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
กราฟเนี่ยจะลงมาปุ๊บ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 เลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วพอเราเปิดปุ๊บกราฟก็ขึ้นเหมือนเดิม
ใช่ ซึ่งในปีนี้นะคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
นะคะ กรุงเทพมหานครจะจัดกิจกรรมปิดไฟ
อืม
หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อนภายใต้แนวคิดที่ว่า Change Climate Change นะคะ ปิดเพื่อเปลี่ยนค่ะ
ค่ะ
ด้วยการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม
เรามีทั้งการปั่นไปปลูก หรือร่วมกันปลูกเพื่อเปลี่ยนก็มี
ค่ะ
โดยเป็นการรวมกลุ่มจักรยานนะคะ
อืม
ไปปั่นเพื่อปลูกต้นไม้ที่สวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของกลุ่มเขตทั้งกลุ่ม หก เขตด้วยกัน ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ใครที่เรียกว่าเป็นนักปั่นตัวยงก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ
ค่ะ อานะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถร่วมกันดูแลโลกใบนี้ได้นั่นเอง
ใช่ ส่วนกิจกรรมที่สองนะคะ เราก็จะมีการจัดงานแถลงข่าว และจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย บริเวณโซนอีเดนชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ กิจกรรมนี้จะจัดในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่มีนาคมค่ะ
ค่ะ อา
ซึ่งกิจกรรมปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อนนะคะ เราจะจัดกันในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมบริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์สแควร์ชั้น
ค่ะ
อี และชั้น เอฟ นะคะ ก็จะขอความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วนเลยละกัน ให้ช่วยกันปิดไฟหนึ่ง
ค่ะ อืม
ชั่วโมงพี่มะปราง
ที่บ้านเราด้วยดีไหม
ดีค่ะ เริ่มเลยทุกพื้นที่
<chuckles> แล้วไม่ แล้วช่วงนั้นถ้าเรานอนอยู่ล่ะ เราต้อง อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ เราก็พัดเอา
พัดๆเออ
พัดก่อน
ๆ จริงๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยโลกใบนี้ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกไปนะว่าภูมิอากาศของโลกเนี่ยสูงขึ้นทุกขณะแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งกรุงเทพมหานครค่ะ ก็ในฐานะที่เป็นเมืองหลวงก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่อยากจะให้ทุกภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาคราชการ หรือว่าพี่น้องประชาชนร่วมด้วยช่วยกันนะ
ค่ะ
อ่ามาต่ออีกกันอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องนี้กรุงเทพมหานครนะคะเขามีความสัมพันธ์อันดีเป็นบ้านพี่เมืองน้องเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดค่ะได้มีการต้อนรับคณะจากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อนำเสนอผลงานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ริมน้ำในมหานครค่ะในเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่ท่านอมรกิจเฉวงกุลค่ะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นได้ให้การต้อนรับนายโจชัวเดวิดผู้ร่วมก่อตั้งสวนสาธารณะลอยฟ้านะในมหานครนิวยอร์กค่ะ The High Rise นะคะพร้อมด้วยคณะจากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาโดยมีผู้แทนจากสำนักงานและหน่วยงานต่างๆในสังกัดกรุงเทพมหานครได้เข้าร่วมให้การต้อนรับด้วยค่ะที่ห้องสุทัศน์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าในครั้งนี้นายโจชัวนั้นได้มีการนำเสนอผลงานนะร่วมแลกเปลี่ยนแนวความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำในมหานครใหญ่ซึ่งกรุงเทพมหานครแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมากๆเป็นแม่น้ำในตำนานนะคะและต้องบอกว่าเป็นสายเลือดเส้นเลือดใหญ่เลยทีเดียวนะของคนกรุงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ได้มีการนำเสนอผลงานร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันถึงริมแม่น้ำในมหานครร่วมกับคณะผู้บริหารข้าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะโดยนำเสนอโครงการสวนสาธารณะลอยฟ้าในมหานครนิวยอร์กซึ่งเป็นโครงการที่เป็นที่รู้จักกันดีในทั่วโลกนะคะแหมต่อไปไม่อยากจะอ่านให้จบเลยบ้านเราจะต้องมีแบบนี้แน่นอนใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็น
อา แน่นอน ค่ะ
พื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเซลฟี่กันด้วย
ใช่
นะคะนอกจากนี้เขาก็บอกว่ามีการนำรางรถไฟเก่าเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มาปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะมีการออกแบบให้คงสภาพโครงสร้างเดิมของทางรถไฟ
ค่ะ
และมีจุดเด่นในการออกแบบเนี่ยให้สามารถมีตัวรางวิ่งผ่านและผ่ากลางบล็อกของเมืองได้ด้วย
ค่ะ ใช่ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ
พูดง่ายๆว่าเขามีวิธีการออกแบบดีไซน์เนี่ยที่ทำบนใกล้ๆริมฝั่งแม่น้ำเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากรุงเทพมหานครได้นำแนวคิดนี้มาทำเชื่อว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะสามารถช่วยกระตุ้นได้มากเลยทีเดียวนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
และยิ่งตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีนโยบายว่าให้ดูในแม่น้ำสายสำคัญสำคัญนะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม
ว่าเราเนี่ยจะสามารถนำพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนโยบายดีๆนะคะซึ่งถ้ากรุงเทพมหานครเนี่ยได้ดำเนินการต่อแน่นอนค่ะว่าประโยชน์มหาศาลจริง
อา ค่ะ อ่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะพี่มะปรางไปต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ๆนะคะ
ที่กิจกรรมดีๆเพื่อน้องๆหนูๆเยาวชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันบ้างดีกว่า
อ่า พี่มะปรางไปร่วมได้ไหมล่ะ
เออเราอาจจะไม่ได้สำหรับต้องเป็นน้องๆหนูๆแล้วแหละเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะทางด้านของรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
<laughs> เยาวชนอยู่นะ ค่ะ
มีการตรวจเยี่ยมกิจกรรมสถานศึกษาในเขตดุสิตค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณและให้กำลังใจคณะครูนะคะ ที่ทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมส่งเสริมเยาวชนกรุงเทพให้เติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ โดยงานนี้นะคะ นางผุษดีตามไทย รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกิจกรรมของสถานศึกษาในสังกัดกรุงเทพมหานครที่อยู่ในพื้นที่เขตดุสิตค่ะ ก็ลงไปเลยนะคะ ไปตรวจเยี่ยมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน ชุมชนกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานในพื้นที่เกียรติกายค่ะ โดยมีนายวิสุทธิ์ธรรมวิริยวงศ์ ผู้อำนวยการเขตดุสิตนะคะ พันเอกวัลลภเฟื่องฟู ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคณะเจ้าหน้าที่ทหารและเด็กนักเรียนให้การต้อนรับกันอย่างครื้นเครงเลยนะคะ อย่างที่เห็นภาพจะมีน้องๆหนูๆนะคะ
ค่ะ
แต่งชุดน่ารักน่ารักเป็นชุดใน
แหม เอ อีซีนะ
กลุ่มชายต้อนรับประชาคมอาเซียนนะคะ ก็มีการแสดงต่างๆจากน้องๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ออกมาร้องมาเต้นในเพลงอาเซียน แล้วก็เพลงวันพรุ่งนี้กันอย่างที่เห็นโอ้โหน่ารักมากๆโบกธงชาติไทยด้วย
ค่ะ อืม นะคะหล่อเชียว
ค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้มีการมอบรางวัลค่ะ
ค่ะ
รางวัลที่ว่าน่ารักมากๆเลยพี่มะปรางเป็นกระปุกออมสินรูปช้างค่ะ
ค่ะ อืมช้าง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  <laughs> คู่บ้านคู่เมืองของเราเนาะ
อืมช้างเองใช่ ช้างเองก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยมานานนะคะ ก็มีการมอบให้กับน้องๆหนูๆด้วย
ค่ะ
เอาไว้ฝึกให้รู้จักเรื่องของการอดออมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ได้ช่วยกันในการปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้พัฒนามีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะบรรดาคณะครูเนี่ยแหละค่ะ ที่ทุ่มเทเอาอกเอาใจในการดูแลการเรียนการสอนต่างๆค่ะ เนื่องจากว่าการวางรากฐานของเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เด็กนั้นเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่า
อย่างที่เขาว่าเด็กๆก็เป็นเหมือนผ้าขาวนะพี่มะปราง
ใช่
เราเติมแต้มใส่ลงไป
ป้ายอะไรไปก็เป็นสีนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การวางพื้นฐานให้กับน้องๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ โดยทางคุณผุษดีนะคะ ได้เยี่ยมชมอาคารศูนย์เด็กเล็ก
ค่ะ
ที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำของน้องๆ หลังคาพื้นสนามทางเดินหรือว่ารั้วนะคะ ที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับการใช้งานสำหรับเด็กเล็กด้วย
อืม
ซึ่งทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มอบของที่ระลึกแก่รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะ ที่ให้การสนับสนุนจนทุกอย่างนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม
อีกทั้งงานนี้นะคะก็ได้เดินทางไปยังโรงเรียนวัดจันทร์สโมสร เพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการวิชาการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
พระอัจฉริยภาพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ตามโครงการพัฒนาคุณภาพเครือข่ายของโรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะก็ความน่ารักของน้องๆหนูๆนะคะดูการแสดงสิไม่ธรรมดานะ
อ่าอันนี้เป็นนาฏศิลป์ไทย
ใช่แหมประยุกต์กันสักนิดหน่อยแต่ว่าลีลาไม่ธรรมดา
นะ ใช่ค่ะ
ลูกใครหลานใครนี่สงสัยหน้าหน้าเวทีเลยทีเดียว
อ่า
นะคะเป็นธรรมดากันไปอ่ะมากันต่ออีกหนึ่งเรื่องราวต้องบอกว่าในเรื่องราวของการพัฒนาพื้นที่กรุงเทพมหานครแน่นอนค่ะว่ากรุงเทพมหานครนั้นไม่สามารถมีการพัฒนาได้แต่เพียงลำพังนะเราต้องให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะซึ่งล่าสุดกรุงเทพมหานครค่ะได้มีการดำเนินงานจัดการประชุมภาคีเครือข่ายพื้นที่นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะฝั่งตะวันออกครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการแนะนำแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่านายวันชัยถนอมศักดิ์ค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักผังเมืองกรุงเทพมหานครได้เป็นประธานการประชุมภาคีเครือข่ายพื้นที่ต่อเนื่องในพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์ฝั่งตะวันออกครั้งที่หนึ่งค่ะในโครงการจ้างที่ปรึกษาประจำนะคะเพื่อสำรวจวางแผนและออกแบบรายละเอียดในการประเมินราคาสำหรับงานผังเมืองค่ะอย่างที่บอกไปว่ากรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองโบราณนะเป็นเมืองเก่าแก่กรุงรัตนโกสินทร์ของเรานี่แหละค่ะก็จะมีความสวยงามในอาคารสถานที่ต่างๆมากมายดังนั้นค่ะการศึกษาการทำการศึกษาวิจัยเนี่ยมีความสำคัญมากๆซึ่งการศึกษาที่ดีนะคะเขาก็บอกว่ากรุงเทพมหานครก็บอกว่าจะต้องมีชุมชนเครือข่ายนี่แหละค่ะก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่อยู่บริเวณนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะที่จะต้องมาร่วมรับฟังความคิดเห็นกันด้วยนะคะนอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะคือนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆนักสถาปนิกเครือข่ายจากภาคประชาชนที่จะมาร่วมกันกว่า
ค่ะ
สี่สิบหก ชุมชนค่ะในเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะเขตสัมพันธวงศ์คือพูดง่ายๆว่าจะมาพูดคุยกันว่าถ้าเรามีการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ในพื้นที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยเราจะต้องเอาอะไรไว้บ้างเราจะต้องจัดการจัดระเบียบอะไรดีนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางคูคลองของเมืองหรือว่าอาคารเก่าๆนะเขาบอกว่าตอนนี้ใครที่บอกว่าเอ๊ะบ้านฉันโบราณคร่ำครึอยากจะปลูกใหม่ให้สวยงามเป็นโมเดิร์นคิดสมัยนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา อ๋อต้องปรับมาคิดใหม่หมดเลยอืม
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าการที่เรามีอาคารหรือตัวบ้านที่เก่าๆเนี่ยค่ะเราอาจจะได้ทำให้ชุมชนของเราเมืองของเราเป็นมรดกโลกได้นะ
ค่ะ เออไม่แน่นะอืมค่ะ
ใครจะรู้ว่าเวลาเราไปในต่างประเทศชุมชนเก่าๆชุมชนโบราณเนี่ยทุกอย่างเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะคะพูดง่ายๆว่าเรารักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของเราเอาไว้นะคะสถาปัตยกรรมโบราณอันนี้สำคัญมากๆนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางกรุงเทพมหานครเองก็ยังระบุด้วยนะคะว่าจะมีการจัดทำฐานข้อมูล
อืม
จี แอล เอส นะคะในเรื่องของอาคารที่มีคุณค่าเพื่อมาวางแผนค่ะว่าเราจะทำอย่างไรดีกับอาคารที่มีคุณค่าเหล่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการให้ประชาชนเนี่ยเข้ามารับฟังความคิดเห็นด้วย พูดง่ายๆว่ามีการถกเถียงกันระหว่างประชาชนข้าราชการแล้วก็นักวิชาการนะคะสามฝ่ายเลยร่วมด้วยช่วยกันที่จะพัฒนานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะจะมีการประชุมครั้งสุดท้ายคือครั้งที่ห้านะ นี่เพิ่งครั้งที่หนึ่งคือเพิ่งเริ่มต้นนะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าการดำเนินการใดๆในเรื่องของผังเมืองของทางกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน
อา
นักวิชาการ นักสถาปนิก
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องประชาชน
อืม เรียกว่าเรียกจากทุกฝ่ายมาร่วมกันในการแสดงความคิดเห็น
นะคะ ใช่แล้ว
แล้วก็ระดมสมองร่วมกันในการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ของกรุงเทพมหานครของเราด้วย
อ่า ใช่ค่ะ ดังนั้นเราก็อย่างที่บอกไปว่าร่วมด้วยช่วยกันที่จะพัฒนากรุงเทพมหานครแห่งนี้ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะเป็นคำติดปาก
ค่ะ ใช่ค่ะก็คนละไม้คนละมืออา
ค่ะ
เอาละค่ะ ไปปิดท้ายช่วงนี้นะพี่มะปราง เดี๋ยวไปดูเรื่องของความปลอดภัยกันบ้างดีกว่า
อืม อืม
ตอนนี้สภาพอากาศร้อน
นะ
บางวันฝนตก เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย
อืม อันนี้สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะ <laughs> เอาเรื่องของอากาศเลยทีเดียวเออ
อ่ะสุขภาพไม่ค่อยจะดีนี่พี่มะปรางเสียงเริ่มแบบว่า เรื่องของอากาศแต่ว่าอากาศเนี่ยส่งผลกระทบค่ะ เพราะว่าถ้าเราเดินตามกรุงเทพเนี่ยพี่มะปรางจะเห็นว่าเรามีป้ายโฆษณา
อืม อืม อ๋อ
ขนาดใหญ่เนี่ยติดตามถนนหนทางเต็มไปหมดอืม
คือยิ่งช่วงนี้เขาบอกว่าจะเข้าสู่พายุฤดูร้อนนะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆอาจจะเป็นไปได้นะคะ
คือเดินมาจะหล่นใส่หัวเรา
เพราะฉะนั้นทางกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
มีมาตรการในการที่จะตรวจสอบความมั่นคงของป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อจะรับมือกับลมกระโชกแรงจากพายุฤดูร้อนนะคะ โดยสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตนั้นก็เตรียมที่จะดำเนินการในเรื่องนี้แล้วค่ะ โดยเนี่ยนะคะ ภาพที่เราเห็นเนี่ยป้ายโฆษณาขนาดใหญ่แบบนี้ติดตามกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
ขณะนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วก็อาจจะเกิดฝนตก แล้วก็มีลมกระโชกแรงได้
อืม
อันเนื่องมาจากพายุฤดูร้อนนะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ไอ้ป้ายโฆษณาเหล่านี้ มันหักแล้วก็โค่นล้มทับที่อยู่อาศัยก็ได้
ค่ะ อืม
หรือว่าจะทำลายทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเสียหายได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเองจึงให้สำนักงานเขตต่างๆดำเนินการค่ะ โดยแจ้งให้เจ้าของป้ายโฆษณานั้นทำการตรวจสอบเรื่องของการใช้งาน ตรวจสอบดูซิว่าป้ายมันมั่นคงมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็เร่งรัดการรื้อถอนป้ายโฆษณาที่ผิดกฎหมายด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เรายังทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงกับป้ายโฆษณา ทราบถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากป้ายค่ะ ต้องให้ความรู้พี่น้องประชาชนนะพี่มะปรางว่าถ้าป้ายมันหล่นลงมาเนี่ยเราต้องดำเนินการยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งในกรณีที่สำนักงานเขตจะทำการรื้อถอนหรือว่าปลดแผ่นป้ายนะคะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากป้ายล้ม หากมีความประสงค์ที่จะใช้เรื่องของเครื่องมือกลทั้งหนักทั้งเบาต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆ
อืม
สำนักการโยธาค่ะ ยินดีที่จะให้ความร่วมมือในการดำเนินการทั้งหมดเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
ทั้งนี้นะคะ กรุงเทพมหานครก็ได้มีมาตรการในการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น จากป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ โดยเราจะมีการแจ้งไปยังเจ้าของป้ายโฆษณานะคะ อย่างที่บอกต้องตรวจสอบดูว่ามันมั่นคงแค่ไหน
ค่ะ
ป้ายแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
รวมทั้งสภาพโครงสร้างของตัวป้ายเองด้วย
ค่ะ
โดยผู้ประกอบวิชาชีพจะควบคุมเป็นประจำทุกปีนะคะ
ค่ะ
ในกรณีที่กรุงเทพมหานครได้มีการตรวจสอบแล้วเห็นว่าป้ายโฆษณาอันไหนเนี่ยที่มันมีความเสี่ยง
อืม
เสี่ยงว่าสภาพไม่ปลอดภัย
ก็ต้องเอาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะแจ้งให้เจ้าของป้ายนั้นทำการแก้ไขปรับปรุง
ค่ะ อา
หรือว่าถ้าไม่ได้ก็ต้องรื้อถอนป้ายโฆษณาออกไปเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าหลายปีมาที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คือมีป้ายโฆษณาเนี่ยล้มแล้วก็ล้มมาทับรถยนต์
อืม ใช่มันอันตรายมากๆเลยค่ะ
นะคะตอนนี้ต้องเตือนเตือนคุณผู้ชมกันสักนิดหนึ่งนะคะ เวลาไปจอดที่ไหนบอกว่าเอ๊ะ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ๆป้ายโฆษณาจะได้บังแดดได้หรืออยู่ใกล้ๆต้นไม้จอดใต้ต้นไม้เลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูร้อนก็จริงนะคะ
อา อืม
แต่ว่าสภาพอากาศที่มีความแปรปรวน
ค่ะ
ประเทศไทยค่ะจะจะเผชิญกับในเรื่องของพายุฤดูร้อนได้ดังนั้นนะคะ
ใช่
หลีกเลี่ยงการจอดรถของตัวเองใกล้ต้นไม้ใหญ่
ค่ะ อืม
นะคะ
รวมถึงป้ายโฆษณาใหญ่ๆแบบนี้ด้วย
ไม่คุ้มเลยใช่
ไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่เราจะได้รับเลย
ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครเองมีความพยายามที่จะดูแลป้องกันนะคะให้ผู้ประกอบการนั้นทำอย่างถูกต้องถูกกฎหมายที่สำคัญความมั่นคงแข็งแรงด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะซึ่งหากกรุงเทพมหานครมีคำแจ้งเตือนไปถึงเจ้าของป้ายโฆษณาแล้ว
นะคะ
และเพิกเฉยไม่ดำเนินการ
ค่ะ อ่ะ
กรุงเทพมหานครจะดำเนินการค่ะ
โดนปรับใช่ไหมคะอืม
ดำเนินคดีนะคะตามกฎหมายกับเจ้าของป้ายด้วยอืม
อ่ะนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันละกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน หรือว่าพี่น้องประชาชนภาคราชการ
ค่ะ
ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลพื้นที่สอดส่องพื้นที่นะคะ ความปลอดภัยก็เกิดขึ้นแน่นอนนะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะคะพักหายใจหายคอกันสักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรามาติดตามกันว่ากิจกรรมดีๆของทางสำนักงานเขตนั้นเขามีอะไรกันบ้างที่สำคัญ ความทึ่งเสียวของพี่ฮีโร่นะพลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ